ดีทุกวันนะคะกลับมากับแตงกวาเหมือนเดิมนะคะ ตอนนั้นหนูไม่ได้แคสมาหลายวันแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะตอนนี้หนูไปชนคนอื่นหนู ไม่เคยเห็นคนอื่นลอยแบบเนี้ยเหนือหัวเลยอะเนี่ยโอ้โหเหนือ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยนายจะมาทำอะไรอะใช่ เฮ้ยนายจะมาทำอะไรอะนี่เกมบังคับยากมากเลยอะ นี่แบบ เดิน slow motion ดีกว่า ขี่รถแป๊บเฮ้ยไปหน่อยดิเพื่อน ขี่รถขี่รถ เฮ้ยมันตกใจเราอะ เฮ้ยอยากโดนนะ เฮ้ยอยากโดน เฮ้ยเมื่อกี้มันตกใจเราอะ เย้ เดี๋ยวนะ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวลงไปเก็บก่อน เฮ้ยเดี๋ยวลงขอลงไปเก็บก่อน เงียบชว คือแบบ บังคับยากอะ บังคับยากอะเฮ้ยหมั่นไส้คนอื่น หมั่นไส้คนที่เดินอะ ได้เปรียบอะ โอ้ สวัสดี โอ้โหสภาพ โอ้ คนนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ คนนี้ก็ยังเดินอยู่ ลอยฟ้าเหมือนเดิมอ้าวไปไม่ได้หรอ เดี๋ยวขอไปก่อน แอบไปแอบไป หมั่นไส้ เฮ้ยนายทำไรอ่ะ นายทำไรอ่ะนายทำไรอ่ะนายทำไรอ่ะ เฮ้ยไอ้ไปไม่ได้ อะไรอ่ะโอ้โห ตดด้วย สวัสดีโอ้โหตัดหน้าตัดหน้า ตัดหน้าพี่ตัดหน้าก็แบบสุดยอดแล้วนะ เอาไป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 โอ้โหของพี่นี่ถือว่าเร็วนะ เบรกเบรกเบรก โอ้โหเบรก ก็ยังกลับมาจุดเดิม ตัดหน้ามันเลยไหม เนี่ย โอ้โหโอ้โหรถไถไหล ลองไปตัดหน้าสักคันดิ เฮ้ยจักรยานมันเราเลยจักรยานมันเราเลย เดี๋ยวไปตัดหน้ากัน สวัสดีเพื่อน โอ้อย่าไปสิรอไอ้ด้วย ช้า เร็วๆ slow motion รอเราด้วย slow อีก slow รถมันไปแล้ว เกมนี้ถือว่าบังคับยากอะ ตัดหน้าอ้าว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 เฮ้ย ดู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 โหนายนี่กลัวรถเลย สุดยอดอ่ะ ตัดหน้าคันนั้นโอ้ยมันไปแล้ว มันไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งได้สักระยะหนึ่ง มันไปแล้ว เดินแบบ slow motion มาก เฮียก่อนเฮียก่อน เฮีย อ้าวรอไอด้วย ไอเดินแบบ slow mo โอ้ โอชั่น ไอ what ฉันไม่มีอะไรกับแกหรอก ฉันจะไปโดรถของคนอื่น อ้าวหมดแรง เอาไปอีก ไปสิ โอ้รถคันนั้นไปแล้วค่ะ อยากได้รถคันนั้นวะเด้ เฮีย เฮ้ย เร็วโอ้ยอย่างนั้นแหละโอ้โหติดยาว เอาเดินแบบ slow motion อ้าวตกลงเอาไงพี่ โอ้โหตัดหน้า เฮ้ย เฮ้ยทำไมชอบเดินแบบ slow motion ตลอดเลย เดี๋ยวนะ Why สวัสดี สวัสดีเพื่อน ฉันแต่งตัวหล่อไหมล่ะโอ้โหแขนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนคะเฮ้ยดูแขนนั่นดิ แบบตาย ไปดูรถของคนอื่นดีกว่าสบายดี เดินแบบ slow motion ไปเข้ารถ ตอนนั้นหนูเคยเห็นรถมันทับกัน <laughs> ตลกอ่ะ ไปแล้วไม่รอใครแล้วชนอย่างเดียวโอ้โหกระเด็น เฮ้ยรถคันเดียวกันต้องชนกันเซ่โอ้โอ้ <laughs> ตาย ตายแบบไร้สติปัญญามากโอ้โห โอ้โหทำไมเลี้ยวรถเยอะจัง เลย งีดโอ้โห โอ้โหโอ้โหสุดยอด เฮ้ยแล้วมันได้ ลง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 ดู โอ้ และโอ้โห ลุรถ มอเตอร์ไซค์บนข้า คนเดียวเท่านั้น ตอนนั้นเคยวนละ ตาแตก เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ตลกมากเลยค่ะตอนที่แบบเดี๋ยว หนูจะขี่ให้ดู โหเลี้ยวสันโค้งเลี้ยวสันโค้ง จะไม่ถึงคิวแล้วอ่ะเลี้ยวสันโค้ง ยอส เย้ เฮ้ยเมื่อกี้ เห็นไหมอ่ะ เมื่อกี้แบบ เลี้ยวแล้วแบบ มันปิ้นเลยมันปิ้นจะลิ้น โอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆคนนะคะกลับมากับบาฮา วันนี้หนูไปเที่ยวภูเก็ตมาค่ะ หนูอยู่ที่ภูเก็ตอยู่นะหนูยังไม่กลับค่ะหนูจะกลับวันที่9ค่ะหนูก็มาถึงแล้วค่ะ แล้วก็หนูก็อยู่ในโรงแรม น้องหนูก็ดูการ์ตูนอยู่ โอ้ยนี่รถมันอะไรเนี่ย สวัสดีรถบ้าสวัสดีกระเด็นเลยโอ้โห ควันขึ้น แกไปสูบบุหรี่มาหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้สูบ นี่แล้ว โอเคค่ะเราจะไปต่อนะ เราแทรกอีกทางหนึ่ง ที่จริงแล้วรู้แล้ว แต่ว่าทำเป็นไม่รู้ เฮ้ยขอแทรกหน่อยขอแทรกหน่อยโอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวนะไปดูตรงนู้นก่อนดิ เฮ้ยไอจะลงเฮ้ย เฮ้ยอ้าว อ้าว เฮ้ยเมื่อกี้บั๊กหรือเปล่าอ่ะ โอ้โหสภาพคุณตายนี่มันช่างโรแมนติกจริงๆเฮ้ยเมื่อกี้มันบั๊กอ่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยหวัดดี สวัสดีกล้วย สวัสดีดำ สวัสดีจอน เดินอย่าง slow motion หวัดดี หมั่นไส้อ่ะ อันนี้ไปชนดีกว่า หมั่นไส้อ่ะเฮ้ยทุกคน เมื่อกี้บั๊ก ตลกอ่ะ เดี๋ยวไปเลยโหมันไส้มันโอ้โห สภาพคุณ มันช่างโรแมนติกจริงๆ โอ้โหกระเด็น กระเด็นแป๊บ คนนั้นอีกนะคะ ไอ้ชอโอ้โห คนนี้อย่างกับ ล้อเกียนมันแกรบปรบปรบเลย สุดยอด โอ้โห เต็มเต็มนะ เฮ้ยมาของเรานี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมของเรามันบ้วมแบบนี้อ่ะ ช่างมันเถอะ หน้าผมรอไหมครับ คนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องหนูเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครติดตามช่องหนูเยอะๆเดี๋ยวหนูจะทำคลิปใหม่เยอะๆเลยค่ะ มัวแต่พูดเกือบชนไปแล้ว ชนไปแล้วเรียบร้อย เอารถใหม่ไหม รถนี้ถือว่าขับเร็วนะ อีดอูดโอ้โหโอ้ โอ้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  หมั่นไส้อ่ะ ชน เฮ้ยเฮ้ยศพหาย โอเค เฮ้ยมันหายอ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามช่องหนูเยอะๆหนูจะทำคลิปให้เยอะมากเลยค่ะ ให้ทุกคนติดตามหนูนะ ให้ทุกคนติดตามหนูนะคะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาตัวก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ